สอนวิธีการพับที่คั่นหนังสือเป็นรูปโบแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย กระดาษที่ใช้นะคะ ขนาด สิบห้าคูณสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะพับครึ่งนะคะ ในแนวสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เราจะพับทั้งสองฝั่งค่ะ เมื่อพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพับครึ่งแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งด้วยกันนะคะ จากนั้นค่ะ พับครึ่งนะคะ พับครึ่งแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะพับนะคะ พับเข้าพับออกแบบนี้นะคะ ให้เหมือนกับขั้นบันไดนะคะ แบบนี้นะ นี่ค่ะ จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ พับทั้งสองฝั่งค่ะเมื่อพับทั้งสองฝั่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพับครึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ พับด้านข้างนะคะ เข้ามานะคะ แบบนี้ค่ะ ทั้งสองฝั่งนะหลังจากนั้นนะคะ เราจะพับด้านล่างนะคะ ขึ้นไปนะคะ เป็นแนวสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นกาวสองหน้านะคะ แปะนะคะ แบบนี้หรือจะใช้กาวก็ได้นะคะ เพื่อยึดติดนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ พับกลับมานะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราก็คลี่นะคะ ให้สวยงามนะคะ จัดตกแต่งให้สวยงามนะคะ จะได้เป็นโบนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ ที่คั่นหนังสือรูปโบของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ นี่นะคะ วิธีการใส่ที่คั่นหนังสือก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สอดไปได้เลยค่ะ สวยงามน่ารักมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ